เดี๋ยวลูกค้าขับมาบอกว่า
จะสั่งก็ได้ป้าย
เดี๋ยวลูกค้าก็มาล้อหนูอีกทีว่าเวลาไลฟ์ทำไมต้องทำท่าดี
เขามีอาการ
ไม่ไลค์ก็เป็น
ยืนเต้นกับกระสอบนี่
พี่อยู่เฉยๆหนูก็เป็นอย่างนี้ค่ะที่พี่ถือสาหนูเอ้ย
รับยาก็หมดไม่ไปหาหมอสักทีนะ
หนูเป็นอย่างนี้เลยพี่เอ้ย นี่
อหย่าง
หนึ่งคนแล้วลูกค้าพี่ดาด้า <laughs> พี่ด้าสวัสดีค่ะอ่ะ cotton special ก็คือกางเกงเวสปอยชายนั่นเอง ตรึงตรึงตึงตึง กระสอบละกี่ตัวพี่อาฟงสวัสดีค่ะ
โอ้ ไม่เจอพี่อาฟงแปดสิบแปดปีแล้ว
<laughs> พี่ฟงบอกฉันก็สั่งอยู่ไงเธอฉันก็สั่งอยู่แต่ฉันไม่ได้มาเองเนาะ
แล้วฉันไม่เห็น ไม่ได้มาคอมเมนต์ใช่ไหม
หนึ่งร้อยตัวคุณพี่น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 ี่เลยหนึ่งร้อยตัวเลยป้ายนี้เขาจะเขียนกำกับมาให้เลยนะคะ
มา
สวัสดีตอนเย็นพี่พี่
อุ้ย
ดำล้วนไม่โทรสิ
<laughs> สวัสดีค่ะแม่ค้าสุดสวยพี่ด้าเห็นไหม
ดำล้วนเงียบๆสิดำล้วนเอาป้ายมาก่อนจะโชว์ห้าหนึ่งหนึ่ง
พี่ด้า ด้าบอกว่าอืม
อุ้ยใครเอฟรีวิวรีบนะพี่นะบอกได้คำเดียวตัวแรกมาเลยพี่จ๋าห้าหนึ่งหนึ่งครับผมโอ้โห
คาโก้
ป้ายส้มในตำนาน
คาโก้ห้าหนึ่งหนึ่งแล้วใหม่กริบเลยอ่ะตัวเนี้ย
คาโก้ใหม่ไซส์ดีเลยประมาณเอวประมาณสามสิบไหมเออเอวสามสิบ สอบรีวิวส่งฟรีไป อุ้ยคนคิวแรกเท่านั้น
โอ้โหเสียงของเราเป็นไงพี่
พี่เอ้ยซื้อเถอะ
พี่ผู้หญิงโกดังเนี้ยเสียงหัวเราะน่ากลัวทุกคนนี่พี่ดูห้าหนึ่งหนึ่ง รับค่ะพี่ฟงขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบ
ะ
ะ
คุณแบบในคลิปดิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปักหมุดกันเด้อ <laughs> ไม่แล้วคือเวลาเจอห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะพี่ถ้าสภาพใหม่ๆหายากเพราะว่าห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะมันจะไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ปกติดูดิ ทรงหล่อมากห้าหนึ่งหนึ่ง พี่ฟงขอบคุณมากนะคะ
นี่ เอช แอนด์เอ็ม ด้วยก็คือ
ขอบพระคุณคุณพี่ทุกท่านที่คอยอุดหนุน
นี่
โกดังเรา
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
พี่ดูตัวนี้ที่หนูถือนะสวยไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขา
โอ้
อย่างอ่ะ
เป็นของโปโลป้ายหนังวินเทจอย่างนี้เลยนี่โปโลป้ายหนังงานวินแบบวินวินเลยพี่
โอ้โห วินวิน
วินวินหล่อๆเลย
ตัวต่อไปคาโก้อีกแล้วแม่
เอช แอนด์ เอ็ม ไหมหรอ
กระสอบเนี้ยออก
เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยจ้าบอกแล้วว่าป้ายส้มเขามีดีนะสา
เขามีของ
อันหน้าของเล็กของใหญ่วะ
เขามีของพี่ไปตึกมีของ ของใหญ่ของใหญ่เนี่ยใหญ่ๆไม่ใช่ <laughs> พี่แล้วมันติดขาจ้ำมาสวยมากเลย
ไซส์ใหญ่พูดถึงไซส์ใหญ่ กางเกงสวยสู้ไหมคะไม่ได้แบบ
เกงสวยสู้ไหมคะอือหือ ทำไงดี พี่ก็
พี่ก็อย่าเอาความจริงมา
พูดความจริงไม่ได้นะ
พูดแบบนี้พี่แบบ ขาจ้ำไปพี่ตัวนี้
เชื่อด้วยนะเนี่ยบอกก่อน เขาเชื่อนะ เชื่อนี่พี่เห็นไหม
อุ๊ย เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วค่ะ รีวิวคุณพี่ รีวิวกันให้เห็นความจริงอะเป็นไง คาโก้อีกละ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
สวยเนาะ
สองคนเล
อุ๊ยเอาพี่เอาคน
ยอุ้ย ไม่เห็น
ไม่ได
มุก
้
มุกอย่าช็อต
ไม่ใช่
feel เพื่อน
ไม่พี่หนูมีแค่สามคนนะ ต้องสวยให้ครบสามคน ไม่งั้นเพื่อนหนู
ไม่ เสียใจ
โกรธนะเออ เพื่อนหนูนอนไม่หลับนะคืนเนี้ย
กูเลย กูไม่มีอาการฉันไม่มีอาการนะเธอ
แก๊ปค่ะ พี่พี่ หนูก็รู้อยู่แหละว่าพี่โกหกอะหนูก็มีความสุข
ไม่ใช่ เราต้องบอกว่า หนูก็รู้อยู่แล้วพี่พูดความจริง
เออ อ๋อ พี่ก็พูดความจริงไม่ได้นะ
พูดความจริงแบบนี้เราก็แบบเขินเขินกันเลยอะเนาะอุ้ย
เขินเลยนะ
ซี เค ค่ะ อุ๊ยสวยเด้อ สวยเด้อใส่ทำงานใส่เที่ยว
โหซีเคแพงนะ
ใส่อยู่บ้าน ใส่ลำลอง ใส่ไปได้ทุกวันพี่กางเกงรุ่นนี้ ขอไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกลบนะคะ คาโก้เนี่ยจะต้องลุ้นคุณพี่ มีให้ลุ้นนะคะ ออกมากออกน้อย ออกไม่ออกแล้วแต่กระสอบ เพราะมันเป็นกางเกงเวสปอยจ้ะ แต่ส่วนใหญ่อะมันมี
เนี่ย พี่ดูตัวนี้ดิ
หล่อ
คาโก้โอนเนวี่สวยมาก
หล่อจังเลย อุ้ยคาโก้เหมือนกัน
เนี่ย ของฉันแบบ
อุ้ยเท่มากเลย
เนี่ยเธอดู เนี่ยพี่ดูดิ
กี่กระเป๋าอะ
มีกระเป๋าตรงเนี้ยเล็กๆอ่ะ สวยมากเลยอ่ะตัวเนี้ย
สี่กระเป๋าเหรอเขาเรียกว่าอะไร
หกกระเป๋านั่นน่ะ
หกกระเป๋าเหรอ
อืม
อุ้ยหกกระเป๋าอะลูกค้าได้ราคานะ
สวยอ่ะ ของโอนเนวี พี
เออ
่
ตัวนี้ก็เป็นคาโก้กระเป๋าหน้าอย่างเท่เลยครับ โอ้โห จุกจุก
พี่แม่พี่เววางเรียงกันไปเลยแถวเดียวเลย แถวเดียวเลย
แบบธรรมดาแบบนี้ก็มีค่ะ ปลายห้อยรุ่นนี้เป็นงานเบอร์สองนะพี่ ลูกค้าถามเยอะมาก
แต่ว่าโดยรวมสะอาดเนาะ
เบอร์สองไหม มันเป็นเบอร์สองพี่
เบอร์หนึ่งเขาถามว่าเป็นเบอร์หนึ่งไหม
เออ เบอร์หนึ่งไหม เบอร์หนึ่งอ่ะมันห้าพันห้าบวก
อืม
พี่ซึ่งมันราคาสูงเกินไปนะคะ ใครก็เลยไม่ได้เอามาแล้วนะ
คาโก้มาอีกตัวค่ะสีดำ คาโก้ต้องลุ้นนะจ๊ะ พูดตลอดนะสคริปต์นะ
โอ้โหดูดิผ้าดีนะ เนี่ย สีมินิมอลมากค่ะ
พี่กระสอบเวสปอยต์หนูขายตลอดนะ
นี่ ขายมาหลายปี ขายก่อนโควิดอีก
ใช่ พี่ไม่ต้องแบบว่ารอหนูรีวิวเลยพี่แบบกดสั่งได้เลย กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย
กดเลยเหรอ
กดตะกร้าเลย
พี่อย่าเพิ่งชมหนู พี่กดตะกร้าก่อน สีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
สั่งเลย
สีคลุมโทนพี่
เนี่ย
น้ำตาลดำครีม กรม
พี่ดูสวยนะโอ้ยลีอะไรนะลี
โตมีป้ายห้อยเลยครับผม เนี่ยแสงเริ่มมืดแล้ว
เนี่ยพี่ พี่ดูตัวนี้งานทอมมี่นะนี่แบรนด์ทอมมี่นะจ๊ะ
อุ้ยมีแบรนด์ให้ลุ้นอีกนะพี่ว่าบาป
สวยวะอ๋อทอมมี่ตรงนี้นี่ค่ะทอมมี่ก็มา
แยกทำราคานะป้ายห้อยค่ะ
แก๊ปนะจ๊ะ
อุ้ยไซส์ดีจังเลยอ่ะอันนี้อ่ะ
แก๊ป
แมวออก Banana Republic ค่ะ
โอ้ย เอช แอนด์ เอ็ม พี่จ๋าเป็นไงเลิศปะ
คาโก้อีกแล้วครับท่านหล่อๆเลยครับหล่อๆเลยครับลูกพี่แสดงความยินดียังอุ้ยลูก
<laughs> มองไปเห็นพอดีอะไรวะตรงนั้นนะ
หลานหลานน้อย
แล้วก็ยังไม่เลิกเลื่อนไปเจอ
หนึ่งตาเหรอ
เดือนนี้หมดโควต้าแล้วเว้ย
บอกว่าตาอะไรกัน
อ๋อ
วันนี้วันจันทร์
เกี่ยวอะไรวันอาทิตย์มันก็บอกว่าวันนี้วันอาทิตย์วันจันทร์ก็วันวันจันทร์
เอาง่ายๆว่าเออ
คืออยากกินละเออ
คนละแบรนด์ก็ไม่นับ
คาโก้พี่ตัวนี้อย่างสวยเลย
อุ้ยด็อกเกอร์
เนี่ย เออไม่ใช่คาโก้พี่ขอโทษทีค่ะเป็นเป็นทรงช่างค่ะพี่ตัวนี้เป็นทรงช่างนะนี่ถ้าเป็นสีดำนะมันมองยากอะทรงช่างสวยนะ
Dockers ทรงสวยเลยค่ะสั่งได้เลยพี่มาของลงสดสดที่ลงเยอะลงทุกรอบเดี๋ยวเวทปอยอะลงทุกรอบ
อืม เว็บปอยมาเป็นร้อยลูกเลยนะพี่อันนี้ไม่ได้โกหก
พรุ่งนี้ลงอีกนะ พรุ่งนี้ลงอีก
เว็บปอยเนี่ยมาที่มาแบบเนาะแปดสิบร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตู้หนึ่งอะนะเออ
ของมันมาเยอะอะพี่อืมตู้หนึ่งมันมาเยอะ
ต่อให้อย่างอื่นจะมาแค่ห้าลูกหกลูกก็เถอะแต่เวทปอยฉันจะมาเยอะ <laughs> ฉันไม่แคร์
ทำไมเสื้อผ้าร่มฉันไม่มาแปดสิบลูกวะ
เออ
โอ้ดูดิทรงสวยอย่างเงี้ยแหละพี่
เนี่ยเห็นไหมหนูโชว์ให้ดูนะทุกตัวเลยนะงานสวย
ไปเร็วนิดนึงนะพี่มันมืดเจนพัดลมเบอร์สองให้หนูนะขามันปิวจะไปเร็วนิดนึงคุณพี่
เนี่ยสีดำสวยเนาะ
เก็บเลยก็ได้เลย จะได้เร็วๆ ไม่ต้องเสียเวลา Dockers ค่ะ
นี่มาอีกตัวหนึ่งจ้ะ ทอมมี่เห็นไหม
หกโมงพอดีแล้วพี่ ใส่ทำงานได้เลย
เนี่ยสวยจัง ตัวนี้ กระสอบแจ้งหนึ่งร้อยตัวนะคะลูกค้าหนูก็เลยจะไม่ได้มันนับแบบ
นับ
ตัวแล้วนะ
จำนวนตัวให้อีก ยึดตามหน้ากระสอบเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่
อาจจะบวกลบบ้างอะเนาะบางกระสอบ
ใช่ใช่พี่แต่ก็สิประมาณนี้แหละร้อยโอ้โหตัวนี้สวย
อืม ขายดีพี่จ๋า
เหงื่อเต็มตัว
เราเปิดคือว่าอยากกินเค้ก
เคฟอะไรอ่ะ ร้อนแล้วคืออยากกินเคฟแปลว่าอะไร โคลัมเบียตัวนี้สวยคุณพี่เป็นงาน กระเป๋าเล็กๆตรงนี้นะ
เกี่ยวอะไรเนาะเราเลยอยาก
แล้วเป็นแบรนด์โคลัมเบีย
ทำไมน้ำแข็งก็มีเติมน้ำแข็งก็ได้ทำไม
สวยๆเลยค่ะ นี่
อืมเอาน้ำแข็งจะไปปรุงอะไรอืมพี่เจไม่มีรสชาติ
เดี๋ยวเติมน้ำปลาให้พี่เจบอก
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะพี่
เนี่ย พี่มืดหน่อยตัวนี้สวยอ่ะมันมีตะขอตรงนี้ด้วย เท่ๆอ่ะพี่
ๆ จะมาสี่โมงครึ่งไม่ไหวแล้วพี่ช่วงนี้มันร้อน
ร้อนจริงพี่ห้าโมงยังร้อนเลย
อืม นี่นี่เราแบบมาเลทจริงๆไม่อยากมาเลทนะพี่ เพราะว่าเวลามันไม่พอชั่วโมงเดียวรีวิวอะ แต่มันร้อนจริงๆพี่ ปกติมาสี่โมงครึ่งวันไหนถ้าไม่ร้อนอาจจะมาสี่โมงครึ่งก็จะเสร็จเร็ว ช่วงเนี้ย อืม ร้อนจริง Dockers ป้ายหนังค่ะ
พี่พี่สั่งของกันได้เลยเด้อไม่ต้องรอรีวิวก็ได้
เนี่ย
ทักแชทเลยนะ
ทรงสวยๆเลยพี่
เอช แอนด์ เอ็ม
รวยคุยกับใครอ่ะ
คุยกับนก
สีน้ำตาลสวยมากเลยคุมโทนดีจัง
อร่อยอะรับรองว่า
แก๊ปค่ะพี่เห็นไหมแบรนด์ก็มีให้ได้รู้ลุยแล้วตัวนี้เป็นขาจ้ำด้วย สวยๆเลยแบรนด์แก๊ปเป็นแบบ อุ้ยแก๊ปอีกแล้วทรงสวยจังเลย
บานาน่า รีทับบิก
แก๊ปค่ะ อุ้ยพี่แก๊ปตัวนี้ทรงสวยมาก
Dockers พี่มองเห็นหนูไหมเนี่ย ทำไมหนูมองไม่เห็นตัวเองเลยวะ
สีอะเนาะ
ฟ้ามันเปลี่ยนสีก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเธอ
เฮ้ย พี่คาโก้ตัวนี้มันเป็นแบรนด์เนี้ยที่เป็นรูปเหมือนภูเขาอ่ะเป็นแคมปิ้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ outdoor outdoor เออ outdoor เออนั่นแหละ outdoor outdoor
เหมียวเห็นกล่องช็อกโกแลตไหม สีทองทองอ่ะ
ไม่หยิบออกมาให้พี่
เออ นั่นแหละแบ่งกันคนละสอง กับพี่เบน เอาป่ะ หรือไม่กิน
โอ้โหเคยปฏิเสธอะไรด้วย
ไม่พี่เจนเมื่อกี้จะบอกว่าไม่หยิบออกมาให้พี่
เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่เป็นว่ะ Dockers ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยพี่ สีสวย
อ๋อ ถามตลอด เผื่อฟุก ทอมมี่ค่ะ
ตอนแรกพี่เพนบอกว่าเออพี่กินเลย
ใช่ตลอดอ่ะ โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยนี่เท่ห้ากระสอบ
เป็นนิสัยเขา อุ้ยอเมริกันหล่อมาก
โห
พี่แต่
จริง
หล่อๆเลย
กระสอบนี้มันติดขาจำเนาะแบบเนี้ยเนาะน่า
สวยมากเลยอ่ะ
เออ
รักนะ
พี่เป้า
ติดขาจำน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย น่าจะขายได้แพงนะเนี่ย ไป
เนี่ยเท่มากเลย
แทนที่ฉันจะเดินอ้อมหลังเนาะ
เนี่ย มีกระเป๋า เก๋ๆเท่ๆแล้วดูดิ
ไป
อุ้ย
เท่จังเลยครับ วินเทจวินใจเอวสูงขา
ขาบาน
บาน ไป เราไปดูกันเลยคุณพี่ ขออนุญาตกลับกล้องนะจ๊ะ อ่ะน้องมุก
ๆอืม
โอ้ยดูลูกชายฉันวิ่งสิ
สวยสวยเหมือนเดิมรีวิวบ่อย
รีวิวบ่อยสวยแน่ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยจ้า สามพันเจ็ดร้อย บาทลงตลอดพี่ทุกเดือนของลงที แปดสิบ ลูกถึง ร้อย ลูกนะคะ ใครสนใจรีบสั่งได้เลยนะ